ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่เวลาว่างเนี่ยชอบมานั่งดูคลิปเกม gta v แบบ 4K นะครับ อย่างในรูปนะครับก็เป็นในเกม gta v เลยนะครับผม อันนี้ผมจะกอไปเร็วหน่อยนะคนดูเพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับนี่เลย อันนี้ก็เป็นภายในเนี่ยดูดิ มันค่อนข้างที่จะสมจริงมากๆเลยนะ แต่ในเรื่องของความสมจริงเนี่ยตอนนี้ผมสามารถทำได้แล้วนะครับ ก็คือตัว mod Natural Vision Invoke เนาะตัวภาพสวยที่ผมเพิ่งลงไปนะครับ คือตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็ได้ mod ภาพสวยมาแล้วใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่ผมขาดอยู่เนี่ยคือระบบของการปรับ camera เว้ย คุณผู้ชมลองดูมุมกล้องในคลิป 4K พวกนี้นะครับ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยอย่างตอนขับรถอย่างเงี้ย กล้องมันซูมออกอย่างเงี้ย มันจะเป็นระบบกราฟิกของตัว camera ในเกมนะ โอเค แล้วตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม gta v ปกติแล้วนะครับ ที่ยังไม่ได้มี mod camera เนาะ เรามาดูตัว setting นะครับ แล้วก็มาดูในโหมด camera กันสักนิดหนึ่งนะ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ส่วนใหญ่ตัวปรับทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็น first person ซะหมดเลยนะฮะ ก็จะมีแค่ 2 อันบนนี่แหละนะครับ ผมได้จะพอปรับได้เนาะให้เป็นว่ากล้องมุมสูงของการขับรถอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูกล้องมุมปกติสักนิดหนึ่งนะ มุมนี้นะครับจะเป็นมุมที่หลาย ๆ คนเนี่ยคุ้นชินกันอยู่แล้วนะครับนะเพราะว่ามันเป็นกราฟิกธรรมดาเลยสำหรับเกม gta v นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะ จะพยายามไม่ตัดเยอะนะครับ เพื่อให้คุณผู้ชมได้สังเกตกันมากขึ้นเนาะโอเค แล้วก็จะมีมุมนี้นะฮะกล้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมลองสังเกตนะครับ เวลาเราเดินเนี่ยตัวกล้องมันจะนิ่งเลยนะ คือมันจะไม่มีการสั่นไม่มีการอะไรเลยนะครับผมมันจะมีแค่กล้องเนี่ยจะตามตัวละครของเราไปเฉยๆนะครับ ถัดมานะครับเราจะมาดูคาเมล่าของตอนขับรถกันนะครับผมระหว่างขับรถนะ มันก็จะไม่มีการซูมออกเหมือนกันนะครับ มีแค่นิดเดียวเท่านั้นนะของเกม gta v เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นทรงนี้ ปกติที่เราใช้กันเนาะเนี่ยมันก็จะไม่มีการซูมออกของกล้องแต่อย่างใดนะครับ รถมันจะเท่าไหนก็เท่านั้นเลยที่เหลือก็อยู่ที่การขยับมุมกล้องของเราเนาะอันนี้คือผมจะให้ดูภาพปกติก่อนเนาะมุมกล้องปกติเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เปรียบเทียบให้ดูก่อน แล้ววันนี้นะครับผมก็มี mod ตัวหนึ่งนะครับผมที่จะเป็นตัวที่สามารถ setting camera ในตัว gta v ได้นะครับ แต่ก่อนที่จะลง mod นี้นะครับคุณผู้ชมอย่าลืมลง mod พื้นฐานให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วถึงจะมาลง mod นี้ได้นั่นเองนะครับแล้วสำหรับ mod ที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับมันชื่อว่า extended camera setting นะครับก็จะเป็นรูปแบบนี้เลยนะฮะโอเคผมจะไม่เปิดรูป mod นานมากนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคลิปผมติดเหลืองเพราะรูป mod มาแทบจะทุกคลิปเลยนะครับเอาเป็นว่าถ้าใครอยากดาวน์โหลด mod นี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description นะครับผมก็สามารถไปกดดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับหลังจากที่เราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับผมจะได้ไฟล์นี้มานะครับ extended camera setting นะครับผมก็ให้เรากด open file ขึ้นมาเลยนะฮะโอเค ภายในไฟล์เนี่ยนะครับผมก็จะมีทั้งหมดอยู่ 4 ไฟล์ตัวนี้นะครับ ตัว readme ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะครับผมแต่ว่าลองเข้ามาอ่านคร่าวๆดูก็ดีนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมให้เรากดเปิดไฟล์เกม gta v ของเราขึ้นมานะครับ หาใน Steam ก็ได้นะ ผมคิดว่าทุกคนน่าจะหาเป็นอยู่แล้วนะครับ แล้วเรานะครับผมก็ก๊อปไฟล์ทั้งหมดนะครับ ยกเว้นตัว readme นะฮะไปใส่ในไฟล์เกม gta v ได้เลยนะครับจึ๊กเรียบร้อยนะครับผมเท่านี้นะครับผมก็จะเป็นการลง mod เจ้าตัวนี้เสร็จแล้วนะครับโอเคครับผมแล้วตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม gta v อีกรอบหนึ่งแล้วนะครับอันนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับให้คุณผู้ชมพอจะจำภาพจำเกมเดิมๆกันได้ก่อนเนาะ นะฮะนี่เลยรถก็ เหมือนเดิมครับ ขับเดิมๆนะฮะยังไม่มีการซูมออกอะไรแต่อย่างใดนะครับคราวนี้ครับ การที่เราจะกดใช้เจ้าตัว mod ที่เราเพิ่งไปลงมาเนี่ยนะครับผมก็ให้เราทำการกด ESC ขึ้นมาครับมาที่หน้า setting นะครับแล้วก็มาที่ตัว camera นะครับพอเปิดขึ้นมานะครับผมตรงแถบด้านล่างนะครับโอ้ก็จะเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะฮะสำหรับโหมดแรกนะครับผมมันจะเป็นโหมด first person นะไม่เคยเหมือนกันนะครับผมไม่เคยมาลองปรับเล่นเหมือนกันนะส่วนใหญ่จะใช้แต่ third person นะครับแล้วก็จะลองไปพร้อมๆกับคนดูนี่แหละไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยอะ <laughs> อ๋อนี่ไงโอเค เวลาเล็งปืนนะครับ อ๋อแสดงว่าเจ้าตัวนี้มีผลกระทบกับการเล็งปืนใช่ไหมก็จะเป็นประมาณนี้แหละถ้าสมมุติว่าลดสุดนะครับก็น่าจะ เห็นปืน ในระยะที่ใกล้มากๆเลยทีเดียวเนี่ยนะครับถ้าอันนี้คือลดสุดเลยแต่ถ้าสมมุติว่าเรา เพิ่มเจ้าตัวนี้ให้มันสุดล่ะ เราลองปกติกันอันนี้คือการเล็งปืนปกติโอเคนะครับ แล้วก็ลองสุดไปเลยนะ คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับเพราะว่าผมก็จะมาลองพร้อมๆคนดูเหมือนกันนะ <laughs> โอเค นะครับอ๋อก็จะเห็นระยะมือเราด้วยนะ ตรงนี้ นะครับโอเคจะเป็นประมาณนี้ หวังว่าคงจะเข้าใจกัน เห็นกระบอกปืนอย่างชัดเจนนะครับตรงนี้เนาะ ถ้าสมมุติว่าเราใช้เป็นโหมดตัวนี้นะครับโอ้ดูดิเห็นปืนชัดเจนมาก นะฮะ ลองเปลี่ยนเป็นอาวุธตัวอื่นสิ อันนี้มันเอาอาวุธประชิดนะครับมันก็คงจะเป็นประมาณนั้นเนาะ โอ้โหนะครับแจ๋วแจ๋วแจ๋วเลยทีเดียวนี่เลยจะเห็นอาวุธแบบ ไกลมากๆเลยนะครับ เฉพาะเวลาเล็งนะสำหรับใครนะครับที่อยากจะเปลี่ยนโหมดการเล็งปืนในหน้า First Person นะครับก็ลองดูกันได้นะครับถัดมานะครับ Third Person Field of View นะครับส่วนใหญ่ผมจะใช้อันนี้ก็จะลองเราลองลดสุดก่อนเราลองลดสุดๆเลยนะฮะดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับจึ๊ก นี่เลยนะครับ ก็จะเป็นการปรับมุมกล้องเหมือนกับว่า ให้มุมกล้องเนี่ยมันลงมาต่ำนะครับแล้วรูปมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ฮะ เป็นแบบนี้เลย โอเคเอาลองกลับมาปกติเผื่อคุณผู้ชมจะหลงหลงลืมลืมนะโอเค อันนี้คือมุมกล้องปกตินะครับที่ เกม gta v เราใช้กัน ถัดมาครับ แล้วเป็นตัวที่อัปเกรดครับเพิ่มให้แม่งสุดไปเลย นะฮะจึ๊กโอเคก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่ลองกดอีกทีหนึ่ง อ๋อนะครับ ผมว่ามันเป็นมุมกล้องที่วายขึ้นน่ะคือมันจะเห็น รายละเอียดโดยรอบเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะ ละเอียดกว่า คือเหมือนกับว่ามุมกล้องมันกว้างกว่านะในส่วนตัวนะครับผมคิดว่า อย่างนั้นนะประมาณนั้นนะครับผมตัวนี้ผมก็จะเปิดไว้ให้สุดเลยนะครับมันก็จะทำให้เราเห็นมุมมองของตัวละครเราเนี่ยนะครับผมที่แตกต่างไปอีกแบบนึงนะครับผมว่ามันก็กว้างดีนะครับผมถ้าเปรียบเทียบกับอันปกติอะเนาะและอันนี้นะอันนี้คืออะไรอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอเคผมปรับสุดละลองดูนะครับจึ๊ก ก็ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ มันคืออะไรมันเอาไว้ทำอะไรนะครับอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยละกันนะครับ ถัดมานะครับ third person follow distance นะครับตัวนี้ผมจะลองเอาออกให้สุดเลยนะเอาปิดไปเลยนะครับหมดเลย จึ๊บอันนี้ก็จะเป็นโหมดที่ใกล้ที่สุดนะครับคือมันเหมือนกับว่าปรับมุมกล้องให้มันใกล้ตัวละครเรามากกว่านะเนี่ยอันนี้คือผมกดตัว V แล้วนะคุณผู้ชม มุมกล้องที่2มุมกล้องที่3เนี่ยคือออกห่างได้มากสุดเท่านี้เองนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนกับว่าการปรับมุมกล้องให้มันใกล้ชิดกับตัวละครมากขึ้นประมาณนี้เนาะ โอเค ถัดมาเราจะลองเอาอันนี้นะครับผมมาไว้ไกลสุดดูนะครับเพิ่มให้สุดไปเลยนะ ปึ๊บอ๋อนะครับก็จะเป็นการซูมตัวละครออกนั่นเองนะฮะ ก็ตามชื่อเลยนะครับ follow distance นะก็จะมีอันนี้ครับที่ผมใช้บ่อยนะเราจะลอง ลดดูสุดเลยนะครับ third person aiming field of view นะครับลองดูจึ๊กนะครับอันนี้คือลดสุดเลย ก็เป็นแบบนี้ แบบนี้เลยนะครับแบบใกล้มากๆเลยทีเดียวนะเราลองกลับไปดูการซูมนะครับผมแบบเดิมๆกันมั่งว่าการซูมแบบเดิมเนี่ยระยะมันจะอยู่ประมาณไหนนะครับ จึ๊บนะครับผมนี่คือการซูมแบบเดิม นะฮะเสร็จแล้วครับเราจะไปดูอีกระดับหนึ่งโอเคตอนนี้ผมก็เพิ่มไปสุดแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นอีกระดับหนึ่งนะครับมันแทบจะไม่ซูมเลยนะคุณผู้ชมมันหยิบปืนขึ้นมาแล้วก็เป็นระยะนั้นเลยนะครับ third person aiming horizontal origin นะครับเราลองเพิ่มไปสุดดูเหมือนกันนะ ผมก็อยากจะรู้ไงอ๋อ โอเคอันนี้คือความสูงนะครับความสูงของการเล็งปืน แล้วถ้าสมมุติว่าเรากลับไป ลดให้มันหมดเลยล่ะลองไปซ่อมเบิง ปึ๊บ นะฮะอ๋อก็จะเป็นระยะที่ใกล้มากๆเลย ก็ลองมาปรับกันดูนะครับถัดมาครับ third person aiming follow distance นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นระยะในการเล็งเหมือนกันนะครับนี่เลยอันนี้คือระยะที่เอาออกหมด ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นระยะที่ เพิ่มที่สุดล่ะ จะเป็นยังไง จะเห็นไกลขนาดไหนปึ๊บ นะครับก็จะเป็นมุมนี้แทนเนาะ โอเค ก็ลองมาปรับกันได้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น first person vehicle field of view นะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองขึ้นรถดูวิวปกติกันก่อนเนาะ อันนี้คือมุมมองปกตินะครับ มุมมองที่เราสามารถเห็นในรถได้ มันก็จะแลเหมือนแบบว่าแฟรงกินเนี่ยมันก้มหน้าไม่ได้นะ มันเหมือนแบบมันติดคอนะฮะ โอเค เราจะลองไปเปลี่ยน setting ดูนะครับ ก็เป็นนี้นะครับ first person vehicle field of view นะครับ เพิ่มไปสุดเลยนะ ลองดูนะครับ จึ๊กนะฮะ คราวนี้มันก็จะแลเห็นพวงมาลัยแล้วก็ในรถเนี่ยได้รัศมีกว้างขึ้นนะครับ นะ เพิ่มความสมจริงในการขับรถ แต่ว่าต้องก้มหน้านิดนึงนะ <laughs> เพราะหัวมันจะทะลุหลังคาอยู่แล้วนะฮะ <laughs> โอเค แล้วถ้าสมมติว่าผมเพิ่มอันนี้ไปล่ะ vertical origin เนี่ยคืออะไรเนี่ย มันคืออะไร คืออะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเพิ่มอะไรขึ้นมานะฮะ แต่รู้สึกว่าเหมือนหัวจะทะลุหลังคาไปมากขึ้นนะฮะ ทำให้วิวในการเห็นน่ะสูงขึ้นหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็น third person vehicle field of view นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้เหมือนกันนะครับผมที่ผมจะเปิดอยู่แทบตลอดเลยนะครับผมก็คือตัวนี้นะ โอเค แล้วตอนนี้ผมก็เปิดไอ้เจ้าตัวเมื่อกี้แล้วนะ แล้วคุณผู้ชมดูดิครับ ผมว่ามุมกล้องมันแลไกลขึ้นนะ ด้วยความที่ว่าเราปรับไอ้เจ้าตัวเมื่อกี้มานะครับ นะ third person field of view นะครับ โอเค ลองขับกันนะครับ สังเกตสิว่ารถมันจะซูมออกนะ คือมันเป็นการซูมเอารถออกนะครับ เนี่ยเห็นปะ รถมันจะไปได้ข้างหน้าได้แบบระยะไกลขึ้นนะครับ ถ้าสมมุติว่าเบรกปุ๊บมันก็จะลดระยะมาให้เรานะฮะ ถ้าเป็นประมาณนี้ อันนี้คือมุมมองที่ใกล้ขึ้นนะครับ มันก็จะให้อารมณ์เหมือน feel หนังได้เลยนะครับ เนี่ยมุมมองในการขับรถจะเปลี่ยนไปนะครับ
Man, you got off lucky, homie.
ผมก็ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะสังเกตกันเห็นไหมนะฮะ แต่ว่าต้องลองดูนะ นะครับผมตัว setting camera ตัวนี้นะครับ ผมก็ เปลี่ยน mood เปลี่ยนอารมณ์นะครับผมของเกม gta v นะครับ ไปได้อีก feel หนึ่งเหมือนกันนะ ผมชอบตัว setting ตัวนี้มากๆเลยนะฮะ โอเค ถัดมานะครับผมก็เป็น third person vehicle follow distance นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ต่างกันนะครับผม ยิ่งลดก็ น่าจะยิ่งใกล้ นี่แหละครับ <laughs> มาอยู่บนหลังคารถเลยนะ คือถ้าสมมุติว่าเราลดสุดแบบเมื่อกี้นะฮะ โอเค เราลองไปดูแบบว่า ไกลสุดๆดูบ้างนะครับ เราลองเพิ่มไปสุดดูเลยนะฮะ จึ๊ก โอเค โอ้โห <laughs> ก็จะไกลชิบหายเลยนะฮะ นี่ขนาดแบบว่ามุมแรกนะ มุมกล้องแรกนะครับ ไกลมากๆ โอเค ผมว่าอันเนี้ยควรอยู่ที่เดิมอะดีที่สุดละนะครับผมสำหรับพวกdistance อะไรเงี้ย follow distance นะครับ อยู่ตรงกลางดีที่สุดละ อีกตัวหนึ่งนะครับผมที่ผมใช้บ้างนะครับผมก็คือตัวนี้นะครับ third person vehicle auto center นะครับ ตอนนี้เนี่ยคือมันกด on อยู่ใช่ไหม เวลาเรากด on อยู่เนี่ย เจ้าตัว รถเนี่ยนะครับผมมันก็จะอยู่ตรงกลางเฟรมใช่ไหมครับ คือมันก็จะไม่หลุดไปตรงซ้ายตรงขวาอะไรประมาณนี้นะครับผมคือ ตัวเกมเนี่ยจะพยายามให้ตัวรถเนี่ยนะครับ เฮ้ยเหี้ยอะไรนะ <laughs> ตกใจหมดตัวเกมเนี่ยนะครับผมจะพยายามให้รถของเราเนี่ยอยู่ระหว่างตรงกลางจอคอมนั่นเองนะครับ ผมก็จะปิดตัวนี้อ่ะนะครับ จึ๊กไป นะฮะคราวนี้ครับ รถของเราเนี่ยนะครับผมมันก็จะไม่ได้โฟกัสอยู่แค่ตรงกลางละนะครับ นะฮะ คือตัวกล้องเนี่ยนะครับผมมันจะไม่ตามรถแล้วนะ มันจะไม่ตามรถแล้วนะ ปกติเนี่ยเวลาเราเลี้ยวเนี่ยนะครับผมกล้องมันก็จะตามด้วยนะครับ อันนี้คือผมปล่อยมือไว้เฉยๆเลยนะครับผมกล้องมันก็ ไม่มีการ follow รถแต่อย่างใดนะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าเนี่ยผมทิ้งไว้มุมเนี้ย ต่อให้คุณจะเลี้ยวไปที่ไหนนะครับ แม่งก็จะเป็นมุมนี้ ไปตลอดเลยเว้ย มันจะไม่ตาม มันจะไม่ follow รถตามนั้นนะครับ ก็คือเราต้องคอยหมุนกล้องเองนะ แต่ว่าความมันของเจ้าโหมดเนี่ยมันอยู่ตรงที่เราต้องคอยหมุนกล้องเองนี่แหละ นะครับ เพราะว่าเนี่ยเราสามารถหมุนไปตรงไหนก็ได้เว้ย จะหมุนฝั่งเนี้ย จะหมุนฝั่งเนี้ย ให้มันมึนหัวเล่น นะครับ ก็แล้วแต่เราเลย เนี่ย ถ้าผมไว้มุมเนี้ย มันก็อยู่มุมนี้ตลอดนะครับ มันก็จะแลเหมือนหนังอะแต่ว่าคุณก็จะขับรถยากๆหน่อยนะฮะ โอเค แล้วว่าตอนนี้ผมเจอรถบั๊กหนึ่งอัตราละ ผมต้องไปแก้ไขซะหน่อยละ นี่แหละ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ถ้าสมมุติว่าเรากด off ตัวนั้นไป นะฮะ หวังว่าคงไม่งงกันนะครับผม แต่ว่าดีที่สุดนะครับ ก็เปิดไว้นั่นแหละ ดีละนะฮะ โอเค แล้วก็ไอ้2อันนี้นะ จะลองปรับให้ดูนะครับ อันนี้เป็น ค่าความสูงนะครับ นี่เลยนะฮะ รถก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นอีก feel หนึ่ง เป็นมุมกล้องที่เราก็อาจจะไม่เคย เห็นเหมือนกัน นะฮะ มุมนี้ในเกม gta v นะ โอเค ผมจะลองลดค่าตัวนี้ให้มันไม่ได้สูงมากนะครับ สักประมาณนี้ โอเค นี่ ก็จะเป็นอีก feel หนึ่ง คุณจะทำเป็น เหมือนแบบโหมด Cinematic ก็ได้ จะทำเป็นแบบหนังในเกม gta v ก็ยังได้นะครับ นะ มุมกล้องพวกนี้นะครับ มันสามารถ setting create อะไรได้อีกเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับ จริงๆผมก็สามารถทำได้แต่ติดอย่างเดียวเลยคือผมขี้เกียจนะฮะ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้มาทำนะครับ แต่ว่าช่วงนี้นะครับก็จะพยายามกลับมาทำคลิปให้ได้มากที่สุดแล้วกันเนาะนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมในเกม gta v นะครับก็ขอไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับการลง mod ตัว setting camera ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถไปลองกันได้นะครับสำหรับเจ้าตัว setting camera ตัวนี้นะครับมันอาจจะไม่ได้ เพิ่มลูกเล่นอะไรให้คุณมากนักนะครับ แต่ว่าผมว่ามันก็ดีนะฮะเอาไว้ประดับ บารมี gta v ของเราหน่อยนะครับ เนี่ยมันก็จะให้เป็นอีก feel หนึ่งนะครับ ผมว่าเป็น feel ที่ gta v ธรรมดาก็อาจจะให้คุณได้ แต่ว่ามันอาจจะให้ได้ไม่เท่านี้นะ <laughs> นะครับผมว่ามันก็โอเค เลยล่ะ เนี่ยโห เจ๋งแจ๋ว มากๆ เฟี้ยวอย่างกับโหมด Cinematic
That was your fault.
สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปสอนลง mod เกม gta v ในวันนี้นะครับสำหรับใครนะครับผมที่อยากจะให้ผมสอนลง mod อะไรนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันที่ด้านล่างได้นะครับผมถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับแล้ววันนี้นะครับผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีกับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม